สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม วันนี้ตาหน่อยย่างคอหมูย่างครับผมย่างไฟอ่อนๆพี่น้อง คอยกลับคอยพลิกเอามันจึงสีสันสวยงามครับผม ย่างคอหมูย่างเดี๋ยวสิตำบักแตงแล้วก็สิ แพรว่าสิลาบปลาดุกให้เมืองพร้อมครับผมมื้อนี้ นะขอเวลาย่างแป๊บนึงครับผมคอหมูย่างแซ่บๆนำกันครับผม เฮ็ดน้ำจิ้ม เฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วพี่น้อง น้ำจิ้มแจ่วครับผมเดี๋ยวตะหน่อยย่างก่อนเด้อครับเด้อเพราะว่ามันต้อง คุมไฟดีๆข้าสันมันสีไหม้น้ำมันไหม นี่ต้องคอยกลับดูๆ แต่ตะหน่อยก็เอาแนวห้องขึ้นสูงๆจักหน่อย เนาะเอาเดี๋ยวค่อยพบกันพี่น้อง เดี๋ยวให้มันสุกก่อนคอหมูย่างนี่สิกรุบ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 เฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วหรือตำมักแตงก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะคอยติดตามว่าสิตำมักแตงบ่ เดี๋ยวไปกินข้าวเช้านำกันแซ่บๆครับผม บ้านทุ่งครัวบ้านทุ่งนะครับ ตำแตงครับผม ได้กินสมใจอยากชิมมึงโอเคป่ะ Very good
แซ่บ
หมูย่างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ลาบปลาดุกพร้อมมันนี่อุ้ย มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง ลาบปลาดุกลาบปลาดุก ตำแตง ลาบปลาดุกโอ้โห บักลิ้นไหมกินกับลาบปลาดุกพี่น้อง
ถือเอาค่ะ ถือดีๆนะคะ กินข้าวไปวันนึงนี่จะกินข้าวเหนียวได้อีกนะ เอาไปไว้หม่องใด ฮะ
มาพี่น้องสวัสดีครับมากินข้าวนำกัน
สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง
นี่กินข้าวแล้วกินข้าวต้มแล้ว
อ่ะลูกอ่ะ
กินข้าวเหนียวได้เสย มาได้ลาบปลาดุกพี่น้องโอ้บ่เห็น ลาบปลาดุกเอา ลาบปลาดุกตำแตงครับผมย่างคอหมูย่าง ฮะ
เดี๋ยวแม่จกให้ลูก เดี๋ยวแม่เอาให้ค่ะเดี๋ยวแม่ไปเอาจานมาใส่ให้
ก็ กินข้าวไงเหรอข้าวข้อเหรอ มาจะจับกันครับ ข้าวอ่อน
เดี๋ยว แม่ใส่ถ้วยให้
มากินข้าวยามมื้อเช้า กินแล้วสิเฮ็ดงานเฮ็ดการพี่น้อง มันเลื่อนมาก กินแล้วสิเฮ็ดแหนม เฮ็ดไส้กรอก ปลาไปเอาปลาบ้านย่า
กินคำน้อยๆ
หมูยอ เห็นบ่
เหี่ยแล้ว
อยากนอนบ่นี่ อยากนอนบ่ลูก สดตำแตงนำกันพี่น้อง
มาจ้ะพี่น้อง
ตำแตงมันต้องสด อร่อยไหม ดื่ม คอหมูย่างย่าง โหนะ ย่างได้งามมาก ไฟอ่อน โสภา อร่อยไหม นี่เป็นคนมากินข้าวเหนียว กินในดอกเลย กินบ่ต้องจำหยังเลย
เพิ่นกินข้าวต้มไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง แค่ป้อนแล้ว
ซิบโบครับ
โอ้ย ยัดใส่ยัดใส่แทะ
ใจเรื่องพอ มันแซ่บ กินหลายๆ
ยำได้ไหมลูก
ทั้งอ้วน ผมลืม มากินของกัน พี่น้องหมดแล้ว
กินน้ำลูกกินน้ำกินน้ำเลยกินน้ำ
พี่เบาหลายใหญ่ห้างมากินของน้ำกันเนี่ย พวกน่ะข้าอ่อน โสภาสถาพร เฮ็ดเองแซ่บเองเนาะ แหม่
หอมชื่นใจเด้
ดึงเนี่ยเถอะ ดูนี่ดูเสือ เสือ เสีย เสีย เออเสีย ระวังมันคำใหญ่ บักสมอเหมือนจะบอก สิรับลาบแซ่บเด้อ ฮะ
อย่าเล่น เบิดแล้ว
ข้าวกันเหนียวเหนียว
ขอเยอะ
ข้าวเย็นบ่ อุ่นข้าวเย็นพี่น้องเสียดายข้าว บ้านคอยสมัยตะกี้เนาะ สมัยเรียนหนังสือ
เดี๋ยวแม่เอาให้
สมัยเรียนหนังสือบ่มีกาวพี่น้องเอาเข่าบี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 แล้วไปติด เคยบ่ ฮะ บ่ เกิดยุคใหม่บ่ หึ เกิดยุคใหม่บ่บ่ฮู้
เกิดหมู่บ้านอยู่ไหม
เจ้า มันกินบ่ได้มันเผ็ดมันเผ็ดเด้อเอ้าใส่ซิมึง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูก
ซิมึง เผ็ดบ่ <laughs> เผ็ดแล้วเอาซิมึง ซิมึง กัดมึง เจ้ากินได้เจ้าก็เก่งละ เฮ้ยเฮ้ย พ่อกินได้ หุยไหน เป็นรันหรือเปล่าเนี่ย ฮะ โอ้ สงสัยเริ่มอยากนอนแล้วพี่น้อง
กินข้าวอิ่มหมดเลย
อ๋อบ่ทันถึงเวลาเลยนะ เรื่องสิอยากนอนเร็วแท้ อีหลี อีหลี ตาหวานเสื่อมแล้ว
อยากนอนแล้ว
บ่ทันถึงเวลาจ้อย
ตื่นแต่เช้าๆ
<laughs> ไปนอนบ่เดี๋ยวพ่อไปเอานอน กินข้าวเหนียวมันง่วง ต้องกินข้าวเหนียวง่วง
ป้อนเขาแล้วก็ป้อนวิตามิน
ยังน้ำ ส่วนถึงยังบ่เนี่ย ส่วนแล้วบ่ เฮ้ย เฮ้ยพ่อมึงเขียวเนี่ย ไม่กินตำเตียง ฮะ
แซ่บ ไข่อัน
เรียกว่าจำจำมาแซ่บมึง
กิน
หืม มันบ่ ตำแล้ว
แซ่บ
จะหน่อยตำ แล้วหน่อยสิมักออกเปรี้ยวๆ เพิ่นแพ้ว่าเพิ่นบ่มักเปรี้ยว คอหมูย่างนิ่มๆพี่น้อง ตัวกับเนี่ย นิ่มอีหลีมันอีหลี ไม่เป็นไร <laughs> ลูกสาวข่อยสุดยอด ป้อม เฮ็ดบ่ มา แซ่บๆน้ำกันมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องจักสิกินอันไหน
หอมหน่อยหอมหน่อย
ปากเผ็ด
ชื่นใจหน่อย
ปากเผ็ด
โอ้ยมาหอมซะเนาะ
หอมอยู่บ่
หอม อืม
ดมขี้ลูกมึงนี่นะ
ขี้ลูกก็หอมคือเก่า
บายเขากินนะ
กินเดี๋ยวคอยเบิ่งก่อน เขายังที่กิน
บอกเลยนะพี่น้อง ตั้งแต่เป็นคนแบบบ่ซีเรียส
น้ำมากินไหมเฮ้ย
น้ำนี่แหละ กินน้ำกันจับลูก
No มัน No บอกพ่อสิมันจะแทงปาก No บอกพ่อสิ No ไปเอามาใหม่เลย
Something water นะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
No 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 no
เดี๋ยวแม่เปิดก่อน เดี๋ยวแม่เปิดก่อน
Yes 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 no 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 ดิ No
โอ้ยเหี่ยใส่แม่ นั่งลงดีๆ
นั่งนั่งนั่ง โอ้เคยเกิดมามาสวัสดีเลย นี่แหละน้ำเจ้าของ เอาเย็นเอาเย็น
เปิดนะ
เดี๋ยวพ่อเปิดฮะ
เดี๋ยวพ่อเปิดให้
มันบ่เย็นบ่ เดี๋ยวไปเทก่อน พูดสาด เอาเย็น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 
เยี่ยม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 
เยี่ยมกระดก จวด จื้อ เก่งมาก เก่งไหม ตั้งไว้ เอาขวดนั้นเอาขวดนั้นให้เล่น
พอแล้ว พอแล้วเล่นบ่ได้
เออ
จะเที่ยวขวดได้ดีเอาเอาเอา เอา วางเบาๆเจ็บ เป็นอะไรเจ็บ
โอ้ โอ้
เจ็บ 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 แม่เจ็บ ไปนอนปะแม่พาไปนอนปะ
อิ่มบ่
AF ปะแม่พาไป AF คันมาไปนอนน่ะพี่น้อง
โอ้ อยากง่าย
โมกลงหนดเด้ บอกป้าป้านะนะนี่ไปนอนก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายส่งจูบ ส่งจูบสวยๆ ยิ้มหวาน <laughs> หมาหน่อยแม่นี่
โอ้แซ่บคักพี่น้อง แค่ว่ากินหน่อยโพด ลูกนอนแล้วสิเฮ็ดงาน ลาบปลาดุก คอหมูย่างเหลือชิ้นหนึ่ง เอาไว้กินแลง
ไปกินสวย
เที่ยงบ่ได้กินหรอก เฮ็ดงาน
พ่อเจ้าเห็นนั่น
ไปก่อนครับสวัสดีครับเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
My phone
โทรศัพท์ โอ้ครับ ตำหมกแตงย่างแซ่บบ่กินเลยว่ะ
ตะกี้อันนี้บ้านเขาก็บ่มีว่ะ
นี่หยัง
เดี๋ยวนี้มันก็มีว่ะ
นี่หยัง มันคือน้ำ นี่ เจ้าหนึ่งเขาแล้วเจ้าเอาน้ำห้อน ห้างมันอยู่นี่เท่า น้ำห้อนลงเลย เดี๋ยวมันก็ง่ายหนี โอ้ยจับคักไปก่อนสวัสดีครับ